เฮ้สวัสดีครับ
แขกรับเชิญประมาณ3 คน ลงมาแล้ว
วันนี้เราไปไหนกันวะ ไปดูหนังใช่ไหมสวัสดีซีรีส์ชีวิตเด็กหออีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่ง
เอาไว้ในรถก็ได้
EP นะครับ ก็วันนี้มาก็มาพร้อมกับเพื่อนนะครับ อีก2คน เย่ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อธีร์นะครับ
ตอนนี้บอมนะครับบอมอยู่ปี2ใช่ไหม
ครับปี2 ครับปีเดียวกัน
ปี 2 ปี 2เอาปีเดียวกันเหรอ
เรียนอยู่เลยบอมเรียนมันติ
บอมเรียนมันติ ส่วนนี่เรียนอะไรวะ
โปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์วันนี้ไปดูหนังเรื่องอะไรกันวะ
Resident Evil
มีซื้อ
10,000 sub ฉลองบูตะ
ฉลองปูตะนะครับไปกินให้อ้วนตายไปเลย
แล้วที่มึงวิ่งมาวันแรกวันนี้
วิ่งวันแรกนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โดยเฉพาะซิทอัพไม่ใช่ซิทอัพเลยนะวิดพื้น
ตอนปี1นี่น้ำหนัก62ตอนนี้75
ว้าว
ขึ้นมากี่โลวะ
นี่ ผู้นำวงการอีกคนหนึ่งยังมา
เปลี่ยนชุดด้วย
เอ๊สวัสดีครับ
ไง
เอาเดี๋ยวนี้คนแก่เล่นวิดีโอ vlog ด้วยเหรอ
หน้ามึงอะ
ตัดได้ครับตัดได้ตัดได้
ช่างมันปล่อยมันเดี๋ยวไปตัดเอาตอนนี้เวลา 3:24 น.
เปิดเพลงคอเบาๆ
เมื่อกี้เพิ่งเรียน healthy มาเหนื่อยมากดูสภาพหน้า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 ทุกคนจะรู้เลยเพราะว่า เหงื่อทั้งนั้นนะครับหน้ามันด้วยสิวเต็มไปหมด
มันเป็นที่เลนส์กล้องกันนะ
ดูคนฝึกเรียน photo นะครับนี่
มันใกล้ไปใช่ไหม
คนเรียน photo
ไปกว่าโอ้ยกล้องโคตรชัด
เอ้ยบอกว่าการเรียนในมหาลัยเป็นไง ที่เราเรียน
ก็ดี
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ไม่ไหวก็หรอก
ก็ชีวิตเด็กที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากถ้าเพื่อนมีรถเมื่อไหร่เราก็อาศัยรถเพื่อนไปดูหนังใช่ไหมถามเพื่อนที่มีรถนะครับ
ที่มึงลบภาพเก่ายัง
ผมมี
กี่ภาพ
แล้วไม่มีรถที่มึงขับนี่คืออะไร
ภาพที่ไม่ได้ใช้ภาพที่เรามันถ่ายมา
เนี่ยที่มึงขับเนี่ยโตโยต้าด้วย
แล้วเหลือกี่ภาพ
ที่นี่ตอนเช้าก็อากาศดีอากาศหนาว
หรอ
มันหนาวจนไม่อยากตื่นเลย หนังตาหนักมากอะ
ถึงขนาดโดดเลย
ใครหรือใครโดด
ไอ้บอมแบตเสื่อม
ตอนนี้เพื่อนมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปเที่ยว Robinson ปราจีนกัน
ถ้ามันเป็นจริงมึงจะขำไม่ออกที
กูดูละ
พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับเย่อันนี้เราไปไหนกันต่อเนี่ยไปไหนก่อนนะ
จะตีแบบ ไป Robinson เลยปะ
เตี๋ยวพ่อ
ไปเลย
เหรอ
ไป
นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราเป็นฝั่ง ขอโทษ นี่ผู้ปกครอง
บอกแล้วจะอที่ของ
อันนี้ หน้ามอเราใครว่ายากใครว่ายากจนข้นแค้นจริงจริงซึ่งจริงๆไม่เลยของกินเพียบระหว่างทาง
ครับแต่ระหว่างทางบอกมาเหมือนคนละจังหวัด
ใช่คนละจังหวัด
เคส
เราจะสังเกตสภาพแวดล้อมตรงนี้ว่ามันเหมือนกับ
คุณ
มาเที่ยวเขาใหญ่
ไม่เยอะเท่าตัวอาจารย์ขาย
มันเหมือนกับมาเที่ยวธรรมชาติป่าเขาใหญ่อะไรเงี้ยมันเป็นทางขึ้น
ไม่มีชื่อเสียง
ข้างๆนี่เป็นค่ายทหาร
ฉายาไม่มี
มันดู
ค่ายทหารค่ายเรื่องค่าย
มัน
เหงาเหงาไง
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่มันดูนะเกินไปแบบว่าคือตัวอาจารย์ขายที่เกินไปเปล่าวะ
นี่อยู่มาปีนึงแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าค่ายอะไร อันนี้ก็เป็นหอนอกนะครับหอ
คือดูรู้เลยซื้อเอาใจอาจารย์
อะไรนะ หอมังกรหอมังกรทอง
หรือมันเหมือนมีท่อนอยู่ครับแค่
ในบริเวณมอเราก็จะมีนักศึกษาอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลย
ถ้าจาเปิดแคนนอนขายได้ก็ซื้อ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะอยู่หอนอกกันไม่ค่อยอยู่หอในหอในเนี่ยจะให้สำหรับเด็กปีหนึ่งอยู่
ไม่มีสปอนเซอร์
จาน่าจะประกาศมาขาย จริงๆชอบเลี้ยงมัน
ประกัน
เออว่าเขาทำต่อแต่
เขาก็พูด
ที่รุ่นพี่แนะนำมา
ระหว่างทางที่เราก่อนไปถึงเราก็มาคุยกันเรื่อง ไอทีกันดีกว่าหรือเป็น อะไรนะ
ความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเข้ามาเรียน
ความรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
ไอทีก็เป็นคนที่ขี้เงียนนะ ก็เป็นคนที่ขี้เงียนนะ ผมจะมีแฟนไปทั่ว
โอเคเราจะช่างมันนะครับก็สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนที่นี่นะครับก็จะขอแนะนำก่อนว่าที่นี่มี4คณะนะครับ
ไม่
ตัดจบพระนครไทย
มีวิศวะปราจีนนะครับแล้วก็มีอุตสาหกรรมเกษตรเขาว่าที่นี่สาวสวยเยอะนะ
คณะหมูกรอบ
เหรอ
เฮ้ยสวยสวยเยอะสวยเยอะมีเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม
คณะไหนสวยสุด
ไม่ สวยๆเยอะแต่จริงๆมีบอก
มีบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแยกนเรศวรแล้ว
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเส้นทางสู่ ประตูสู่เขาใหญ่สู่มรดกโลก
ดูสู่เขาใหญ่ไม่ได้อยู่โคราช
ทำไมมันไม่มีกรอะประตูอะ
ก่อนนี้เป็นอะไรกับยานีหรือ
กับยาดี11
กรกับกาดจะมีมันคนละอัน
ไอ้มึงเนี่ย มึงเล่นเลยเหรอ
เป็นคณะที่ผมเรียนอยู่ก็คือเป็นคณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม ที่นี่ก็จะมี
เราเริ่มเขียนเจ็บ
สี่ภาควิชา มีภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศมีภาควิชาอะไรวะ
ไม่มีไตเติ้ล
การโรงแรม
ไม่การโรงแรมอยู่บริหารแล้ว
อ๋อเหรอ
คนสตาร์ทเลย
การโรงแรมบริหาร
เดี๋ยวได้ไหม
มีเทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร
แต่
อ๋อมันมีพูดเหรอ
มี
มีเดียว
ว่ามันแค่มีเด็ก
อะไรวะมีอะไรบ้างวะ
ใส่ ในบาร์ก่อน
บอกแค่อีกทีก็พอละ
มันมีสาขาหนึ่งที่มันจะคล้ายๆสถาปัตย์ เป็น
สถากว่า
บริหารงานก่อสร้าง
หูไปสถาปัตย์สถาหู
คอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบและบริหารงานก่อสร้าง
มันจะมีคณะนึงที่เขารักษาความสะอาดมาก
หรือ CA
คณะอะไร
สถาปัตย์
คณะ ไม่ใช่คณะ
ไม่อยู่
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึง Robinson ถึงยังวะถึงแล้วใช่ไหม
ไกล ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เรา ก็กำลังจะมาถึง Robinson แล้ว ตัดภาพจากเมื่อกี้มา ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน มาดูหนัง ดูหนังเรื่องอะไรอ่ะ
ใครเครียด
ใครเครียดก่อนสอบ midterm นะครับ ซึ่งอีก50วันกว่าจะสอบ
อีกกี่อาทิตย์นะ
อีก50 วัน
ขายเชีย
ใครเครียดล่วงหน้า
มึงคลายเครียดล่วงหน้าได้อะ
เพราะว่าดูแล้วจะเครียดกว่า
อันนี้คือระหว่างทางที่กำลังจะเข้าไปถึง วันนี้วันอะไรนะพฤหัสปะหรือพุธ
พฤหัส
ทำไมระหว่างรถอ่ะ
ลืมลืมวัน เรียนจนเบอร์
ไม่ระหว่างรถอ่ะ
วันนี้หน้ากาก เปิดหมดทุกเทปอะแม่งเปิด
เย่ตอนนี้เราก็ถึง Robinson แล้วนะครับ เรากำลังจะไปดูหนังกัน กับกลุ่มเพื่อนของเพื่อนนี้นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ Robinson ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
เดี๋ยวมึงเว้นไว้พ่อมึงเดิน
ดูนาฬิกาก่อน ใจเย็น ตอนนี้กำลัง4 โมงแล้ว เราจะเข้าไปข้างในกัน ไปจองตั๋วกัน รอบหนังจริงๆคือ5 โมงเย็น รอบหนังคือตอน5 โมงเย็น
แล้วมึงจะไปพิมพ์กันทำไมเนี่ย นอนก็เอียง
จะไปถ่ายรูปที่ไหนวะ เดี๋ยวหนังเป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวกัน หลังจากดูหนังจบนะครับ สนุกไหมอะไรยังไง โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ก่อน เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ใช้กล้อง เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวโดนจับโอเคจบแล้วบ๊ายบาย
โอ้แล้วสายมันให้กูจะขู่แบบเมื่อกี้เหรอ วันจันทร์แล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว Robinson ปราจีนได้ยินไหมเนี่ยในกล้อง
วันจันทร์อาจารย์
น่าจะได้ยินมั้ง
150 บาทค่ะลิปกลอสจะลดราคานี้
คือถือกล้องแบบโจ่งแจ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดน
ลองสอบถามน้องมะนาวได้เลยนะ
จับซะก่อน
ลองเทสน้องมะนาวก่อนได้ค่ะ
วันนี้ผมก็มีไอติมมา
อยากแต่งหน้ายังไงให้ดูเรียบเนียนดูปกปิดค่ะ
เมื่อกี้ไปซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
เข้าสอบถามเราเลยได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูช่วง
เมคอัพดีลดราคาแล้วค่ะมากกว่า
10 กี่โมงนะ
50% นะคะ
5 โมง 5 โมง 10 นาที
รองพื้น100 บาทค่ะแป้งพับตลับละร้อย
ตั๋ว โอ้โหชุดใหญ่เลยเหรอ
ไม่ซื้อเราไม่ว่านะอยากให้ลองได้ลอง
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูหนังกัน เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน อันนี้เพื่อนเราเอง
ถ่ายชุดใหญ่แล้วก็หาย
เออ เดี๋ยวหารกันก็ได้
โอ้พวกเที่ยนั่นมาช้าไม่ต้องแดก
โอเค เราตกลงกันได้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปกิน KFC กัน เมื่อกี้ตังค์เพิ่งออกพอดี เดี๋ยว ขอ
โอ้เดี๋ยวไอ้ป่านบนดิ
วันนี้วันเดียวจริงๆวันอื่นกูจะไม่กินอีกแล้ว
เดี๋ยวไอ้ป่านบนดิ
โอเค
เดี๋ยวไอ้ป่านบนดิ
<laughs> เดี๋ยวมันจะบ่นกันซะก่อนนะครับ
มัน
ไม่รู้ได้ยินไหมเพราะว่าใช้กล้องใช้นี้ใช้ไมค์ไม่ได้
ไม่พอมึงโทรปุ๊บมันบ่นเลยนะมึงเชื่อกู มันก็น่าเบื่อในเกมเยอะ เอาเนื้อเรื่องในเกมมาทำหนังมันน่าดูกว่าอีก
คุย
มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม
แบบ คุยเหมือนก็อดซิลล่าไหมไอ้เหี้ย
คุยเป็นชั่วโมงกว่าจะได้สู้กัน
คุยกันหลับ
ตอนที่มันเป็นอีกาเนี่ย
ก็อดซิลล่าไม่คุย
เป็นรีวิวที่มันเป็นอีกาติดเชื้อ
คุย ไม่ใช่กอซิล่านะไม่ใช่คิงกอซิล่านะ
นกกาติดเชื้อจำได้ไหมภาคไหนภาคสี่วะ
ก็อดซิลล่าไม่ได้คุยเยอะก็อดซิลล่าไม่นั่นเยอะ
ใช่ไหม ไอ้นกกาติดเชื้อ
กวาดขนาดนี้เลียจานไหม
ผีชีวะนกกาติดเชื้อ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
จำได้ไหม
เดี๋ยว
ไอ้นกกาที่มันติดเชื้อไงจำได้ไหม
อยู่กับพวกกูกูไม่ว่าอะไรเว้ย
สามติดเชื้อ
แต่มึงอยู่ในที่สาธารณะ
ถูกไหมตอนนั้น
ภาคสี่ภาคสาม
ไม่มีใครเห็นไงก็เป็น private ไงไม่มีใครเห็น
เงอโคตร
ไพรเวทเลย
เอ้า มันไม่มีใครเห็นก็เป็น private ป่ะ
อ่ะแล้วแต่เลย เรามาคุยกันต่อนะครับ
นี่ไงคุยกับเขา
อ้าวสวัสดีไม่ใช่
บอกตั้ง
โอเคเรามาคุยกันต่อ
status ดิ
ตั้งเอง
เมื่อกี้เพิ่งดูหนัง
เวสเกอร์ชายผู้ตายนี่คือประโยคเดียว
เดี๋ยวมัน spoil เลยนะอันนั้นน่ะ
ลา
แค่มึงพูดอย่างเดียว
สนุกมาก
มึงตั้งดิเดี๋ยวเฟนมึง จะหายไปประมาณ
Resident Evil เป็นจะหายไปเหรอ
เวสเกอร์แล้วก็แฮชแท็กประโยคเดียว
เฟน
ปวดหัวมากแอร์ข้างในอากาศ
เดียวครับ
เวสเกอร์แล้วก็แฮชแท็กประโยคเดียว
เย็นไม่ใช่ นั่งคือนั่งเก่งตลอดทั้งเรื่องเลย
สวยไปคือต่อให้แจ็คเลย
บอกแล้วก็เอา
บอกคำเดียวระวังหูไม่ใช่ระวังอะไรระวังหู
โหแต่เสียงดังจริงเสียงดังมาก
ไม่ถ้าไปอยู่โรงอื่นมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้
มันไม่ใช่แต่อันนี้มันเหมือนตอนแรกมันเปิดดังเกินอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเพลง
มันเปิดดัง ดังมากเสียงแบบว่าโอ
โอ้เวลามัน jump scare ทีเดี้ยวโอ้โห
ย
ไม่เว้ยตอนแรกเป็นเฉพาะตอนแรกเว้ยพอหลังๆอ่ะพอเริ่มเข้าไปที่ขาท้ายอ่ะ
ปวดหัว ปวดหูมาก แต่ก็สนุกดีครับสนุกดีอันนี้เลยไปเสร็จเสียค่าอาหารเสียค่า KFC ไป70 บาทเอ้ย80 บาทหารกับเพื่อน
ไอ้ jump scare ไม่เท่าไหร่เลย
แล้วก็เสียค่าตั๋วหนังอีกร้อย
กลัวเว้ย
เท่าไหร่วะ140 บาทตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ
นะ
บ้าน
ใช่
จริงเคยดูผีชีวะตั้งแต่ภาคแรกๆแต่ก็จำไม่ได้แล้วว่า
พักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว
มันยังไงเหมือนกัน ด้วยความสนุกเดี๋ยวกลับไปรีวิวต่อในรถดีกว่านะครับ นี่ก็บริเวณบรรยากาศรอบๆห้าง ดีดีดีถือว่าดีมาก
จริงคือแบบ มันจริงยังก็ได้พูด
ตอนนี้ก็ ทุ่ม 11 นาที
ยิงนิดนึง
หลังจากยังอยู่ในชุดพละอยู่เลยตอนนี้ ยังไม่ออกโอเคเดี๋ยวพักกล้องเลย
ไอ้ยา
ยังไม่มี vision ปัก
เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึง
แล้วตอนจ่าเช็คชื่อมึง
ขอทักทายเพื่อน
ไม่มีเช็ค
เช็คแค่มา
กูว่ากูควร
แป๊บหนึ่งขาเดี๋ยวกูโดนหนูเนสเกอร์
เนี่ยมึงให้มันแตก
โห
เจอ
นี่ขนาดเข้ามาในหอแล้วยังมืดอยู่เลย
สรุปจะขึ้นไปเลยไหม
โอเค มีแสงแล้วเดี๋ยวไปเก็บของก่อนดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเปิดเครื่องรอ
เรามาถึงหอแล้วหลังจาก
ดีใจเนาะดีใจ
ดีใจเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ
ตอนแรก้เราก็เหนื่อยนะว่าเราวิ่ง
เอาใส่แล้ว แต่พอไปดูรู้สึกว่าแคลอรี่ลดไปเยอะเลยอะเก่งทั้งเรื่อง
เก่งไม่พอสะดุ้ง
โรงอาหารก็ยังเปิดอยู่ใช่ไหมวะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว ถึงห้องเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพ อ้าว โอเคถึงแล้ว จบคลิปแล้วสวัสดีครับ